สทัศ ประสุโตเสีย พึงขวานขวายในเป้าหมายของตนนะครับ นี้ผมก็ พา สมาชิกมา ที่ มหาเจดีย์สแตนเลสณวัดหัวสวน ตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วนะครับผม อ่า มีควายสองตัวคอยต้อนรับมา อ่า ก็เห็นอยู่ไกลๆจะเป็น โบสถ์นะครับผมที่สร้างจากสแตนเลสนะครับ ก็จะเป็นภาพเก่า ที่มีการทำพิธีนะครับ อันนี้ก็วันมาฆบูชานะครับ ตรงกับวันพระใหญ่พอดีนะครับ ก็จะพามา ไหว้พระนะครับ อ่า จะสแกนนะครับ อ่า
อุณหภูมิปกติ
อ่า ปกติครับ อากาศร้อนแต่อุณหภูมิปกติห่างครับผม นะฮะก็จะเป็นเจอแล้วครับ นี่แหละคือ วิหารหรือว่าโบสถ์สแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหลังนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินดูก่อนนะครับ เป็นโบสถ์สแตนเลสทั้งหลังนะครับ จะมีความสวยงามนะครับ รอบด้านนะครับผม ความสวยงามมี ภาพต่างๆนะครับ ก็ อยู่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่นะครับจากแปดริ้วมานะครับ ก็ถ้าท่านจะมา แวะตรงนี้ก่อน แล้วค่อยยูเทิร์นกลับไปเพื่อไปเที่ยว ที่อื่นต่อได้นะครับหรือจะไปเที่ยวบางคล้าเที่ยว วัดสมาน อุทยานพระพิฆเนศวัดโพรงอากาศ วัด วัดเออ โรโจ้ ตลาดน้ำ บางคล้า วัดโพ ได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมพาเข้าไปดูความสวยงามด้านในนะครับผม อ่า วันนี้เป็นวันพระคนก็ พอสมควรนะครับไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ นะฮะก็จะมีฮะ มีความสวยงาม ก็เป็นการ ทำ เป็นการ เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นรูนะครับเป็นช่องนะครับ สามารถดูมือล้วงได้นะครับ ก็จะเป็นช่องๆทำ ในการ ตัด เข้าไปในนะฮะ เข้ามาแล้ว เป็นสแตนเลส ทั้งหลังนะครับ มีความวิจิตรสวยงาม พุทธประวัติ ต่างๆนะครับ ก็สามารถมองออกไปด้านนอก ก็จะเห็น อันนี้เราเข้ามาดูนะครับ พระพุทธมหาลาภนะครับผม ก็ แม่ท่านเชคเขาจัดงานมาว่างั้น มีความวิจิตรสวยงามนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตัวปัญญาสบาย ความสวยงาม ของพระพุทธรูปนะครับ ประดับประดา นะครับ เห็นผู้ใดเห็นทุกข์ปิดหู นะฮะ ก็จะมีตู้บริจาค มีความสวยงามนะครับ สามารถ ก็ใช้สแตนเลสนะครับ ใช้สแตนเลสนะครับ ที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ด้านนอกนะครับ ก็ มีความสวยงาม ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะ เจอ ฝุ่นเจออะไรเยอะไปหน่อย ก็จะตามนี้นะครับ เห็นไหมภาพช้างนะฮะ ช้างช้างมีปีกนะครับ ใจมีอะไรนะครับ ก็ เข้าไปดูได้นะครับใครแวะมาแปดริ้วนะครับก็อย่าลืมแวะ มาเที่ยวมาชมนะครับผม อิ่มเอมกับบุญนะครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม แท็กซี่ เอ อี ซี นะครับผม ขอบคุณครับ